วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้ามา ดูข้างในกันนะคะ นี้เวลาก็ใกล้ๆเที่ยงแล้วค่ะ มาดูข้างใน ไม่ได้พาทุกท่านมาดูนานแล้วนะคะ เรามาด้วยกันนะคะ บรรยากาศข้างในก็ มันเหมือนเดิมค่ะ ทางเดินก็ง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่า หมดหน้าฝนแล้วนะคะ นี่บันไดจับที่เจ้าหน้าที่ทำไว้ให้ น้ำลงเยอะมากเลยค่ะทุกท่าน น้ำลง น้ำลด โอ้ น้ำลดค่ะทุกท่านแล้วก็ น้ำใสมากเลย โอ้ย ดูน้ำลด บันได ไปจับ เดินได้สะดวกนะคะทุกท่าน บรรยากาศกำลังดี ไม่ร้อนไม่หนาวหู น้ำลดจนแบบเห็นพื้นดินเลยค่ะทุกท่าน น้ำก็ใสมากเลย ท่านดู
ลิ้นปากเลย จำได้ติดตามอยู่เด้อ
ขอบคุณครับ
ยังได้ยินเสียงเป็นระยะระยะค่ะทุกท่าน <laughs> เสียงธรรมชาติ ท่านเดินมาก็ ประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรนะคะ กิน เดินชมบรรยากาศมาเรื่อยๆค่ะทุกท่าน ก็ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ เหนื่อยก็นั่งพักนะคะ เป็นระยะระยะค่อยๆเดินต่อ ท่านดู มันไผ่ <coughs> โอ้ ถนนลื่นเหมือนกันนะเนี่ย ไม้ไผ่ ห้ามเดินออกนอกเส้นทางนะคะ ก็มาตามทางที่เจ้าหน้าที่ทำมาให้ โอ้ น้ำลดค่ะทุกท่าน ใสเลย นักท่องเที่ยวก็ ทยอยเดินกลับมาออกมาเรื่อยๆค่ะ ระยะระยะ ก็ระหว่างที่เดินนะคะ โอ้ยมันจะลื่นๆนิดนึงนะคะพื้นดิน เดินระมัดระวังนะคะ เจอนักท่องเที่ยวเดินออกมานะคะ ก็เดินเข้าไปกัน โอ้โห ได้ยินเสียง รถนะคะทุกท่าน ถนนใหญ่เสียงดังมากเลย เหลืออยู่ จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ อืมน้ำมาทุกท่าน น้ำใสมากเลย โอเคเดี๋ยว ถึงแล้ว นะคะเดินไปเรื่อยๆนะ นี่เราก็ใกล้ถึงแล้วค่ะทุกท่านมาถึง น้ำวนนะคะ จุดน้ำวนตรงนี้ นี่ที่เราเห็นเห็นนี่ ทุกท่านดู น้ำลดลงมากเลยค่ะ เห็นหินสองลูกนี้แบบเด่นชัดมากเลย สักหน่อยแล้วก็ใกล้ถึงละ นิดเดียวค่ะทุกท่าน นิดเดียว น้ำลด โค้งมาตรงนี้นะคะ อืมตรง น้ำลดมากเลย
วันนี้วันที่ยี่สิบ ธันวาคม นะ ไปอีกรอวัดอีก นะครับ ผมก็ไม่ได้ เข้ามา นานหลายวัน วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาเลย ครับครับ ก็ ลง
ถึงแล้วค่ะทุกท่าน
หลายคนบอกว่า รอน้ำแห้งมันไม่แห้งหรอกนะครับ น้ำก็จะ ลงแบบ ประมาณนี้แหละนะครับผม ไม่จำเป็นต้องไปรอ เดือนมกราคมกุมภานะครับก็สามารถมาได้เลย นะครับเราก็จะมาพิสูจน์ว่าเหมือนหรือไม่เหมือน นะครับ ก็มาดูเอา นะครับผมเนี่ย อย่ามัวแต่พูด
มาถึงแล้วค่ะทุกท่าน
ม่วง
มาถึงแล้วนะคะ อืม ถึงแล้วค่ะทุกท่าน ท่องเที่ยวก็ มากันเยอะนะคะอยู่ข้างในนี้ โอเค ค่ะขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับทางช่อง จอนนี่ แฟมิลี่ V สอง นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
น้ำลงก็จะประมาณนี้